รีวิวเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับแบบพกพานะครับแบตในตัวนะครับมีมีอะแดปเตอร์ให้นะครับพร้อมใช้เลยนะครับชาร์จได้แบตเก็บไฟปกติเล่นได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงตามสเปคนะครับเป็นยี่ห้อ Sony Model DVP-FX เจ็ดแปดศูนย์ นะครับ ซี ดี and ดี วี ดี Player นะครับมีหม้อแปลง สิบสอง โวลต์แถมให้นะครับชาร์จได้ปกติอ่าเดี๋ยวผม test ชาร์จให้ดูอ่าอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับด้านข้างจะมีปุ่ม on off นะครับแบตในตัวนะฮะอันนี้จะเปิดแบบไม่มีแบตให้ดูนะครับนี่ครับ power ปิดติดปกติ อันนี้ไม่ได้เสียบนะครับหูฟังเสียบปกติใช้ ยู เอส บี ได้นะครับมี เอ วี out ก็คือต่ออ่าสำหรับที่คนที่จะมีระบบ เอ วี out ออกไปที่จอข้างนอกนะครับ เครื่องสภาพใหม่นะครับมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับนะฮะด้านในก็จะเป็นภาษาอังกฤษเมนูทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะครับพวกซับไตเติลทุกอย่างเป็นภาษาไทย หน้าจอไม่มีขอบดำใช้งานเต็มระบบสำหรับระบบชาร์จก็เสียบหม้อแปลงได้เลยนะครับมีหม้อแปลงแถมให้นะพร้อมใช้แบบปุ๊บนะมันก็จะขึ้นชาร์จนะครับ ขึ้นชาร์จอ่าเดี๋ยวผม test on ก่อนนะฮะเริ่มต้นเสียบเสียบสายชาร์จหรือว่าไม่ไม่เสียบก็ได้เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่เสียบนะครับแล้วก็กดกดปุ่ม on power นะครับให้รู้ว่าแบตใช้ได้ปกตินะมันเขียนสเปคประมาณนี้หน้าจอสีนะครับแบตใช้ได้ สี่ ชั่วโมง ระบบเสียงดิจิตอล surround นะฮะนะฮะมีรองรับ Audio Disc นะฮะ เอ็ม พี สาม ดี วี ดี นะครับประมาณนี้นะฮะ วี ซี ดี ประมาณนี้นะฮะผมจะทดสอบคร่าวๆก็ประมาณ ยู เอส บี สามารถเอาเพลงหรือว่าเอาคลิปเอาหนังที่อยู่ใน ยู เอส บี ที่เรากรอบมาเนี่ยมามาเล่นที่เครื่องนี้ได้นะครับนะฮะอาอาจจะเลือกถ้ามันไม่ขึ้นนะจะขึ้นเนี่ยจะขึ้นให้หมดหมดเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ส่วนการ setup เดี๋ยวผมจะ setup ให้ดูทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดใช้งานง่ายนะครับนะฮะหรือว่า setup พวกจะเปลี่ยนภาษาก็ได้ระบบเสียงนะครับ ระบบจอนะฮะเนี่ยระบบ สิบหกต่อเก้า อะไรเนี่ยนะฮะ Angel Screen Saver ทุกอย่าง ภาษาเนี่ยผมเซตให้เป็น Disc Menu ไทย Audio ไทยนะ โอ เอส ดี จะมีอังกฤษกับญี่ปุ่นนะครับ set password ทุกอย่างนะครับใช้งานได้ Option เราก็จะมาเลือก ยู เอส บี ตัวนี้น่าจะรองรับรีโมทอยู่นะ แต่ผมไม่มีรีโมทนะสำหรับเครื่องนี้นะครับ มีแค่สายอะแดปเตอร์ให้ เดี๋ยวผมจะลอง ยู เอส บี ดูก่อนนะครับ ยู เอส บี อ่านเรียบร้อยนะฮะ เราก็มาเลือก cursor ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษใช้งานง่ายนะครับ เราก็มาเลือกได้เลยว่าเราจะฟังยังไงตรงไหนเนี่ย ระบบเสียง volume ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ระบบเสียง surround นะครับเนี่ย sound เลือก sound ทุกอย่างนะครับ Dynamic Surround Analog Off Standard Dynamic Surround นะครับนะครับ Next Reverb ทุกอย่างปกติหมด Play Pause เต็มระบบเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับพกพาสะดวกนะครับเป็น Sony แท้แล้วก็มีอะแดปเตอร์ให้พร้อมใช้เลยชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้แล้วก็เล่นแบบเล่นแบบพกพาได้ไม่ต้องใส่แบตไม่ต้องเอาที่ชาร์จไปอย่างเงี้ยนะฮะประมาณสิบสองโวลต์นะครับ นะครับ ประมาณ ลำโพงตัวเล็กนะครับ อยู่ตรงนี้ เป็นระบบ Surround Studio Stop นะครับ เดี๋ยวผมมาลองเล่น ดี วี ดี นะครับ ตัวนี้น่าจะรองรับ ดี วี ดี Audio Disc เอ็ม พี สาม น่าจะได้นะฮะ เดี๋ยวผม test แค่ระบบ ดี วี ดี ให้นะ อย่างอื่นลูกค้าไปต่อเอานะครับ เพราะว่าปกติถ้าเล่น ดี วี ดี ได้ก็ต้องเล่นเล่นพวก Audio Disc พวก เอ็ม พี สาม วี ซี ดี ได้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ เท่าฝ่ามือเนี่ยพกพาสะดวกมากนะครับ นะครับสำหรับคนที่หาอยู่นะฮะ ซึ่งหาซื้อได้ยากแล้วสำหรับยี่ห้อ Sony นะครับ นี่ฮะ เล่นได้ปกติเลยนะครับ หน้าจอใสปิ๊งไม่มีขอบดำนะครับ นะครับ เล่นได้เต็มที่เลยนะครับ เนี่ยสามารถ next เมนูได้เลยนะครับ เล่นเต็มจอได้นะครับ เพราะว่าตั้งไว้ สิบหกต่อเก้า อันนี้เป็น title ของมันก็เลยจอเล็กนะครับ สักครู่นะฮะ คลิกคำว่าเมนูปุ๊บ คลิกคำว่าเมนูมันก็จะไปให้เลือกที่ให้เราเล่นเลย นะครับ ถ้าเป็นซับไตเติลเป็น ดี วี ดี เป็นภาษาไทยก็จะเล่นไทย อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีภาษาญี่ปุ่นมานะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ
テレビ界に宣戦布告、出川ナイト。どこをとっても出川一色。密着ドキュメント、出川大陸もついに公開。ちょっとヒヒ番組。あ、あ、アメトー。
ตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
この無謀ともいえる企画は、出川ファミリーの一員よい子有野がだいよんかいプレゼン大会で提案。
สำหรับคนที่มีแผ่นดี
出川ナイト。
วี ดี แผ่นอะไรสะสมอยู่นะฮะสามารถเอาไปเล่นได้นะฮะ
これ出川軍団と、えー、出川さん好きかもしれないタレントさん、出川さんの良さがまだわからんぐらいの。
มาทดสอบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างหมุนเร็วอ่านดีนะครับ โอเคครับ ก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ